ค่ะ ที่เขาเรียกดกนรกแตก <laughs>
พริกดกนรกแตก
ค่ะ
นี่เลยนะ อ๋อ เราก็มีผลงานของตัวเองเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อ นี่ไง ๆ อ๋อ พริกทั้งนั้นเลย
ค่ะ ข้างนอกก็มีหกร้อยกว่าต้น โดนพายุไปสองรอบเหลือแต่ตอ ทีเนี้ยงอกขึ้นมาใหม่ คงจะได้เก็บแต่สีเขียวอะค่ะ
หกร้อย กว่าต้น นี่นับเลยเหรอ?
ค่ะ หกร้อยหรือเจ็ดร้อยนี่แหละประมาณเนี้ย
เพราะฉะนั้นเวลาปลูกนี่นับเลยว่ากี่ต้น
ค่ะ นับ
แล้วปลูกกินเองหรือว่าขาย หรือยังไงคะ?
ถ้า ลูกค้าสั่งก็ขายด้วย <laughs>
นรกแตกเหมือนกัน
นรกแตกก็มี แล้วก็เป็นพริกกะเหรี่ยง แล้วก็พริกขี้หนูขาวค่ะ
โอ้ ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย
ปีหน้าคือแกจะไม่ปลูกฟักทองแล้วแกจะย้ายให้หนูปลูกพริกหมดเลย ฝั่งโน้นนะคะ
ทำไมอะคะ?
แกบอกแกแก่แล้ว แกไม่ไหวแล้ว <laughs> ก็เลยจะให้ปลูกพริก
อ๋อจะ จะยกสมบัติให้แล้ว
ค่ะ แกจะให้ปลูกพริกไปเลย
ค่ะ ไหนลองเดินไปข้างหลังสิคะ
เห็นข้าง นะคะ เนี่ย เก็บกินไหม <laughs>
Frambozen
ค่ะ
ค่ะ อร่อยค่ะ ชอบ
อันนี้ฟักทองยักษ์ ฟักทองยักษ์ฝั่งนู้นก็มีค่ะ
โอ๊ย
คนไม่ได้ไอเนี้ย ขนมันทิ่มมัน
ค่ะ
แข็งมากเลย
อ๋อ ฟักทองยักษ์ก็มีวางไว้อยู่ตรงนั้น สองสาม ลูกเหมือนกัน
ค่ะอยู่ข้างหลังนู่น
เพราะฉะนั้นที่พ่อเขา โอ้โฮ นี่มีคนให้กำลังใจ
อันนี้แพะ
ยืนเชียร์กันใหญ่
แพะใช่ไหม แพะหรือแกะ <laughs> เป็นของพ่อปู่เหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ ไก่ ไก่นั่นก็แกก็เลี้ยง เอาไข่ แล้วก็ขายบ้าง เวลามันไม่ไข่ แกก็ฆ่าให้หนูเอาไปถอนขนเอง
แล้วชอบไหมเนี่ย ที่หัวเราะเนี่ย
ค่ะ
<chuckles>
ชอบค่ะ บางทีก็สี่สิบตัว ถอนขนช่วยกันกับป้า <laughs>
เออ น่าสนใจมากเลย
ช่วงกรกฎาหนูก็จะเก็บสตรอเบอรี่สวนอา
ก็มีหลายอย่างเลยนะเนี่ย
นี่ค่ะ ถ้าไม่โดนในพายุหักเหลือแต่ตอมันก็คงได้สีแดงอะค่ะ
แล้วปลูกเป็นปีที่เท่าไรแล้วคะพริก?
พริกท่านอยู่ในโรงจะปลูกนี่เป็นปีที่สอง ตรงนี้ปีแรกค่ะ แกคือเมื่อก่อนแกปลูกดาเลียตรงนี้หมดเลย แกโละดอกไม้ออก แกก็เลยให้หนูปลูกตรงนี้
แล้ว ค่ะ
Een maaltje.
ค่ะ คุณฟรังก์ <chuckles> แฟนของเยา Doet het ook met uw vader mee?
Nou, dit is van ons.
Ja, het is heel interessant.
Leuk, hè?
Ja, ik ga weer kijken, het is heel leuk en maar toch wel zwaar werk, toch? Het zou er niet makkelijk zijn.
Ja, het is niet, niet het makkelijkste werk.
Nee.
Wel leuk om te doen. Voor de bij.
เอาไปลวกแล้วก็เอาผัดใส่กะทิอะค่ะ
เป็นยอดของน้ำเต้า
น้ำเต้าอะค่ะ
ยอดๆเขาก็สวยอะค่ะ
ส่วนนี้ยังไม่ได้ตัดเลย
ฟักทองยักษ์
ค่ะฟักทองยักษ์ ไอ้ที่ตัดไปหน้าบ้านก็คือตัดตัดตรงนี้
อืม ค่ะ หนักนะเนี่ย
ตรงนู้นจะมีฟักสยามเยอะ
ค่ะ อยู่กับพื้น อา อันนี้ก็มีเนี่ย โอ๊ย ต้องดูดีๆ เหมือนกับดักเลยนะเนี่ย อ๋อ มีหลายพันธุ์หลายอย่าง ความจริงแล้ว
ค่ะรวมกัน
ตรงที่พ่อเขาวางขายอยู่ก็จากในสวนนี้ทั้งนั้นเลย
เราจะปลูกผสมกันไปเลย
ลูกนี้ใหญ่ที่สุดในสวนนี้ที่เราเห็นตอนนี้นะคะ ยาวบอกว่าให้ขึ้นไปนั่งเลย แต่เราก็กลัวๆอยู่เนาะ อย่าไปนั่งเขาเลย เอากอดไว้อย่างนี้ดีกว่า คือฟักทองแบบนี้นะคะ ตามที่ได้เคยเสนอไปบ้างแล้วว่าเขาจะใช้เป็นฟักทองที่เอาไปโชว์ ไปทำนู่นทำนี่ โดยเฉพาะที่ใกล้ฮาโลวีนนะคะ คนที่นี่เขาจะเอาไปตกแต่งบ้านมุมนู้นมุมนี้อะไรแล้วแต่ขนาดแล้วแต่ความชอบของเขา ในลูกนี้ยาวเล่าให้ฟังว่ามีคนเขาทำนะคะ ซื้อไปเนี่ย แล้วก็มีลูกเบบี้เดี๋ยว เอ่อ ตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาไปคว้านเอาไส้ออก แล้วเขาก็ให้ลูกเขาลงไปนอนในฟักทอง แล้วก็ถ่ายรูปลูก <laughs> ก็เป็นศิลปะอีกแบบนึงนะ เราคงจะลงไปนอนในนี้ไม่ได้อะค่ะ <laughs> โอ้ยสวยดีมากเลย เนี่ยฟักทองอย่างนี้อาจจะใช้ทำซุปเนาะ ใช่ไหมคะได้ไหม
ใช่ใช่ไหม
ตกแต่งอย่างเดียว โอ้ยดูสิ ลูกประมาณเท่าไหร่คะ กี่ยูโร
ยี่สิบห้ายูโรค่ะ
ยี่สิบห้า ยูโร เออเนาะ เป็นงานครีเอทีฟมันก็สนุกดีเหมือนกัน
เพราะว่าลูกใหญ่อย่างนี้มันจะมีเส้นเนื้อจะเป็นเส้นๆข้างในค่ะ
เย็นๆค่ะ อ๋อค่ะ เป็นเส้นๆแล้วสวบๆหยวบๆกลวงอ๋อเพราะนั้นก็คว้านง่าย
มันจะกลวง ข้างในค่ะ
ก็เหมาะสำหรับในการทำแบบอย่างนั้นจ้ะ
จ้ะ
อา สวยค่ะสวย
หมายถึงว่าแปลงนี้เราจะหยอดเม็ดแถวนี้คืออันนี้
ค่ะ
แล้วก็แถวนี้ก็เป็นอีกอีกพันหนึ่งอะค่ะ
จ้ะ
แต่ว่ามันเวลามันนั่นมันก็จะไปหากัน
อ๋อ ต้นใหญ่อย่างนี้ อย่างนี้มันนาน
อันนี้คือเอาไปฮาโลวีน อันนี้ฮาโลวีนค่ะ
ฮาโลวีน
ค่ะ
ก็ไม่แพงนะพี่ว่า ฟักทองในลักษณะอย่างนี้ที่โดยเฉพาะถ้าไปทำฮาโลวีนไปเจาะตาเจาะอะไร เราก็ขายไม่แพง
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพวกซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ร้านขายดอกไม้เขาจะมาคัดเอาลูกละสองยูโรสามยูโรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นร้อยๆลูก แต่ละเจ้าอะค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ ได้เยอะเลย อันนี้ปลูกตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ?
ปลูก มิถุนา พฤษภาหรือมิถุนานี้ค่ะ ปลายปลายพฤษภา
พ
ช่วงที่
ห้าเดือนประมาณนั้น
ค่ะ
แล้วมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ อันนี้ทุกปี ทุกปี ปีนี้ปีที่
โอ้แกทำยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
อ๋อ ค่ะ
แต่ที่จริงหนูก็เพิ่งมาช่วยห้าหกปีเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เมื่อก่อนแกจะปลูกสตรอเบอรี่ด้วย ระวัง
แต่เดี๋ยวนี้มาฟักทองตรงนี้
ค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นรายได้อย่างหนึ่งของพ่อกับแม่
ค่ะ เมื่อก่อนแกเปิดร้านขายดอกไม้สิบกว่าร้าน แกก็หยุด แล้วแกก็มาทำสวน สวนผักสวนเนี้ยค่ะ
เรียกว่าเป็นชาวสวนเต็มตัวเลยนะ
ค่ะแม่ย่านี่ไม่ได้ทำงานเลย อยู่แต่บ้าน <chuckles>
ดีมากเลย โอ้โฮนี่
เพราะว่าแกทำคนเดียว ตอนที่หนูยังไม่มาเนี่ย
ค่ะ
แกก็คือขนคนเดียว ทำคนเดียว
แต่เดี๋ยวนี้ก็มีคนช่วย
ค่ะ
อันนี้เราก็จะเห็นบ่อย ๆ ค่ะ สีนี้ ทรงนี้
นี่ข้างอยากให้ไปดูข้างในเนาะฟักสยาม เวลามันอยู่ในในในต้นมัน
โอ๊ยดีมากเลย
ระวังนี้นะคะเนี่ย
อันนั้นใช่ไหมคะอ๋อ
มันจะปิกเอา <chuckles>
ใช่ มันจะแสบ ๆ คันๆ
ค่ะ
แล้วนี่ โอ้โฮ เฮ้ย เหมือนเป็นกับดักเลยอะ ถ้าไม่ดูดี
ค่ะ
ๆ ก็ คิดว่ามันเป็นก้อนหิน หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนมากแกจะปลูกแบบโชว์มากฟักทองสำหรับโชว์ค่ะ
อ๋อ
ก็คือ ที่ฝรั่งเขาซื้อไปไปโชว์กัน
ค่ะ
ลูกแต่ละลูกเวลายกแต่ละทีโอ้ <chuckles>
หนักเนาะ
หนักมาก
ฟักทองไทยที่นี่ไม่มีค่ะ ฟักทองญี่ปุ่นมี ก็หลากหลาย
นี่ฟักสยามค่ะ
อ๋อ ก็เยอะเลย ค่ะ ที่น่าสนใจคือยาวบอกว่าที่นี่มีฟักสยามและหน้าตาเนี่ย
เยอะมาก
มันเหมือนกับฟักที่ได้มาจากเรือนน่ะ นี่ไง
นี่ค่ะ
ค่ะ
เยอะมากเลยหน้าสวนก็เยอะ
ลูกประมาณเท่าไรคะ?
ลูกลูกนี้ก็อยู่สามยูโรห้าสิบค่ะ
นี่
มันมีหลายราคาตั้งแต่สองยูโรสองยูโรห้าสิบสามยูโรสามสามยูโรห้าสิบสี่ยูโรค่ะ
และอันนี้แก่หรือยังคะ
อันนี้ยังไม่แก่ค่ะ เอาไปแกงใส่ไก่บ้าง
และอันนี้ก็ แกง
ค่ะ แกงใส่ไก่
โอ้เยอะเลย
ถ้าคนไทยมาหนูจะเก็บลูกอ่อนมันไว้อะค่ะ แล้วก็แถมไปให้ลูกค้า ลูกอ่อนๆนะคะ
แล้วคนที่นี่เขากินกันไหม เขารู้ไหมว่ากินได้ไอ้ลักษณะอย่างนี้
ฝรั่งเขาไม่กินค่ะ เนี่ย เวลาหนูตัดใช่ไหมคะ
ฝรั่งไม่กิน
มันก็จะได้ลูกอ่อนอย่างนี้
ค่ะ
หนูก็จะแถมไปให้คนไทย <laughs> ที่คนไทย
เอาไปต้มจิ้มน้ำพริก
เอาไปต้มจิ้มน้ำพริกหรือว่าเอาไปแกงอ่อม เยอะ
เยอะเลยอะค่ะ ต้องดูดีๆ ไม่งั้นเราจะไปเหยียบเขา
เยอะมาก นี่ส่วนที่ขนขึ้นมานี่เยอะมากเลยค่ะ
ใช่ ค่ะ
ไปถึงนู่นเลย
แล้วนั้นดาเลียดอกไม้ ที่แบบว่าเมื่อก่อน
อันนั้นก็จะเป็นแก่นตะวันที่ต้นสูงๆนั่นนะคะ
ค่ะ โอ้โห วันนี้ สิ่งที่ไม่รู้ก็ได้รู้ได้เห็นแล้วค่ะ
ฟักสยามเยอะมาก
ที่กว้างด้วยนะ
ค่ะ
แล้วเราจะรู้เมื่อไหร่อะคะว่าเราจะตัดได้แล้วเอาไปขายอะไรยังไง
<laughs>
หรือว่าดู ดูแล้วสังเกตมันแล้วแต่ว่า
สังเกตสีมันจะเข้มอะค่ะ ถ้าลูกอ่อนมันจะเป็นออกจะออกขาวๆ ใสๆอะค่ะ
อ๋อแต่ถ้าเข้มแล้วก็ตัดได้แล้ว
ค่ะ
แต่พี่สังเกตเห็นว่าบางทีแล้วมันก็จะมีหลายระดับอะมีลูกเล็ก ลูกใหญ่ลายเดียวกันนะคะ
ค่ะ มันจะมีลูกเล็กกว่ากำปั้นอีก
ค่ะ
ค่ะ มันมีหลายไซส์
เนี่ยอันเนี้ยสวย ไม่
เหมือนอัน เหมือนอันเนี้ย ก็มีหลายไซส์เหมือนกันค่ะ
ค่ะ ใช่ มีหลายไซส์ แต่ว่า
ค่ะ
ถ้าไซส์เล็กมันก็ยังไม่แก่ใช่ไหม
มันมีแก่ค่ะ แก่
อ๋อ นี่ต้องดูเป็นเลยนะว่ายังไง
อันนี้ที่มีขายตามซูเปอร์ก็มีค่ะ
ค่ะสวยค่ะ
ซูเปอร์มาร์เก็ต ก็จะเน่า ถ้าเราไม่เก็บรีบเก็บออก อันนี้ดินยังปกติ
ด้านนั้นก็กินได้เนาะ
ได้ค่ะ